แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าแกชอบอะไร
เขาก็รู้ด้วยว่าแกชอบอะไร เรียกว่านี่เป็นคนเดียวที่กินข้าวกับเราเยอะที่สุดในชีวิตแล้วมั้ง
ทำไมเก่งอ่ะ เก่งมากเลยอ่ะ ถูกใจเลยรู้ด้วยว่าชอบกินบะหมี่
อืม
เท่าไหร่เท่าไหร่คาดหวังแล้วนะ reaction ขนาดนี้นี่คาดหวังแล้วนะ สวัสดีค่ะอยู่กับเฟิร์นนะคะ
สวัสดีค่ะ และก็พลอยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป reaction กันเช่นเคยนะคะ เพราะว่าทางอายิโนะโมะโต๊ะนะคะเขาส่งคลิปจากแคมเปญสื่อรักด้วยรสอูมามิมาให้เรา reaction กันต่อ
ใช่เลย ซึ่งคลิปในวันนี้เป็นความสัมพันธ์ของเพื่อน เกิดอะไรวะ ก็งงละ เกิดอะไร
เขาจับเพื่อนสองคนแบบมาดูคลิปเกี่ยวกับเพื่อนไงไม่น้ำตาไหลแล้วนะเทปเนี้ย
เออ มันต้องซึ้งหรือเปล่า หรือมันจะเขินหรือมันจะอะไร
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มเลย
คุณอาจคิดไม่ถึงว่ารสชาติของอาหารมื้อเล็กๆ จะสร้างมิตรภาพที่งดงามได้มากแค่ไหน
สวัสดีครับ ผมเบนซ์อาทิวราถาวรพุทธ วันนี้ผมจะมาทำเซอร์ไพรส์สุดพิเศษให้กับเพื่อนที่สนิทที่สุดของผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แคมเปญสื่อรักด้วยรสอูมามิจากอายิโนะโมะโต๊ะนะคะ
ผมกับมาร์คครับก็เป็นเพื่อนกันมาเกือบ 20 ปีนะครับ
เฮ้ยเขาเป็นเพื่อนสนิทแบบว่าคู่ชายชาย
ชายชายแมนแมนคุยกันค่ะ
เออ สนิทกันตั้งแต่เด็กเลยนะ
ที่ประทับใจที่สุดก็คือรองเท้าที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะครับ เป็นรองเท้าที่ประมูลมาจากพี่ตูนบอดี้สแลมเหมือนมาร์คเขาแบบประมูลแข่ง
อ๋อ
เป็นสิ่งของแทนใจที่มาร์คให้ผมมาครับผม
เราชอบปิ้งย่างไหม
โอ้ชอบมากครับ ถ้าปิ้งย่างนี่ต้องเป็นปิ้งย่างเกาหลีครับผม
ครับถ้าเกิดชอบปิ้งย่างเกาหลีเนี่ยผมมีสูตรปิ้งย่างเกาหลีสูตรพิเศษเลยที่จะวันนี้จะมาสอน มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
คือ
เห็นได้ ผมว่าน่าจะเติมรสอูมามิเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมอีกสักหน่อยดีกว่านะ เป็นไง
อร่อยขึ้นทันตาเห็นเลยครับ วันนี้อย่าลืมนัดนะ เอาที่มากินข้าวกับเชฟระดับประเทศอะ โอเค โอเค เจอกัน อ้าวเซอร์ไพรส์
อ้าวนี่เหรอเชฟระดับประเทศ
งงงง มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษมากที่ตั้งใจทำมาให้เลยโดยเฉพาะที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้จักกันมาตั้งเกือบ 20 ปีอะเนาะ
คนอื่นเลิกคบกันหมดแล้ว
เออเราเลิกคบหมดแล้วอะ กินเลยเพราะว่าน่องซี่โครงเนี่ยชอบคุณชอบไหมเหรอ ผมยังชอบเลย
ชอบทุกอย่างเลย นี่ทำเองเลยวันนี้
ใช่
คบกันมา10 กว่าปี <laughs> ไม่เคยเห็นเลยทำนะ อืม ไม่น่าเชื่อ อร่อยดี
และนี่คือพลังของรสชาติอูมามิในมื้อเล็กๆ สำหรับความเป็นเพื่อนที่ยิ่งใหญ่
โอ้ยแต่ดูแล้วก็น่ารักนะ
อ่ะอ่ะดูน่ารักเป็นเกี่ยวกับแบบแนวมิตรภาพเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอยากจะแบบบางทีแบบเพื่อนอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่าคอยแบบ
ใช่
support เรานะแบบว่าบางเรื่องที่แบบว่าบางทีเราจะแบบไม่ได้พูดกับครอบครัวหรือไม่สามารถพูดกับแฟนได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนเออบางทีเพื่อนก็สามารถแบบ
อืม เราก็พูดกับเพื่อนได้
support ในส่วนนั้นได้ก็คือแบบเรามีกันอยู่แค่นี้เพราะไม่มีใครคบแล้วนอกจากนี้เราก็ต้องทำอาหารให้เพื่อนกิน
เพราะไม่มีใครคบ ใช่แต่ชอบความที่เขาแบบอันเนี้ยรองเท้าที่เพื่อนอยากได้
อืม
ใช่ไหม
แล้วก็ไปประมูลมาให้เนาะอันนี้น่ารักเนาะ
ต้องมีความทุ่มเทขนาดไหน
จริง
แล้วนี่เขาก็เอาทำอาหารให้กินอยากรู้สูตรแล้วว่าเขาทำไง
ใช่ไหมแต่คือจัดออกมาแล้วคือแบบโอ้โหเหมือนร้านอาหารเกาหลีแบบราคาแพงๆเลยอะ
โอ้น่ากินมาก
น่ากินมาก
ผันตัวเป็นเชฟแล้วหนึ่ง
พันละสอง
โอเค วันนี้ไหนๆก็คือเป็นคลิปที่เป็นความสัมพันธ์กับเพื่อนแล้ว พี่ก็เลยมีภารกิจมาให้เราด้วย
อื
ลองเปิดดูในนั้นเลยค่ะ
ม
ภารกิจทั้งสองคนจะต้องสั่งอาหารมาเซอร์ไพรส์กันและกันจากนั้นให้คะแนนอาหารที่เพื่อนสั่งมาให้เรา
วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาสั่งอาหารให้กัน
งั้นเริ่มที่ของเขาก่อนเลยได้ปะ
ได้เลย
จัดมา
จัดมาแล้วเขาก็รู้ด้วยว่าแกชอบอะไร
เขาก็รู้ด้วยว่าเกชอบอะไรเรียกว่านี่เป็นคนเดียวที่กินข้าวกับเราเยอะที่สุดในชีวิตแล้วมั้ง
กินข้าวเยอะกว่ากินข้าวกับแฟนอีกบอกเลย
นี่จัดมาให้แล้วชุดใหญ่มาก มีทั้งของคาว
ว้าว
มีทั้งน้ำซุป มีทั้งของหวานแล้วก็เครื่องดื่ม ครบชุดมาก
เอาไปเลย100 เต็มร้อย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 
ไม่เต็มแล้ว นี่เดี๋ยวมาดูที่ของคาวก่อน อันนี้ของร้านแซวอันนี้เป็นยำแห้งพิเศษ
อ่า
จะมีทั้งหมูสับที่เป็นก้อนเป็นหมูเด้ง
อ่าอ่า
แล้วก็จะมีลูกชิ้นกุ้งด้วย
อุ้ยของโปรดเลยอะแบบโปรดเลย
แล้วก็กลัวเพื่อนแบบไม่มีน้ำซุปจะกิน เป็นน้ำซุปที่จัดมาชุดใหญ่มาก เป็นน้ำซุปหมูสับ
ใหญ่มาก โอ้ แล้วที่ร้านเขาให้หมูสับเยอะมาก
ใช่ เยอะมาก นี่แล้วก็ของหวานร้านนี้เป็นของโปรดของพวกเราอยู่แล้วเป็นโมจินะทุกคน
ใช่
ร้านโตเกียวสวีทนี่เป็นน้องอุ๋ง
อ่า น้องอุ๋ง
อันนี้เชื่อว่าเราชอบกินเหมือนกัน
ใช่
ครอฟเฟิล
คาเฟ่
ร้านคาเฟ่ตรงนี้
ร้านคาเฟ่ตรงเนี้ยอร่อยมาก
พาลีน ร้านเนี้ยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
จริงครอฟเฟิลอร่อยมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อันนี้ขาดไม่ได้จริง
ขาดไม่ได้จริง
เป็นชาเขียวนะคะ ร้าน Peach Oriental
ๆว้าวนี่มันร้านโปรดเลย
อันนี้คือระบุเลยว่าต้องเป็นร้านนี้เท่านั้น
เอาไปเลย reaction ใหญ่มาก
เพราะว่าอะไรทำไมถึงต้องเป็นร้านนี้
มา เพราะว่าเราได้ทดลองการกินชาเขียวมาเยอะแยะมากมาย
มากมาย
และเราสรุปกันมาแล้วว่าร้านนี้แหละคือร้านที่พวกเราชอบมากที่สุด
ถูกต้อง
ก็เลยเลือกร้านนี้
ถูกต้องรู้ใจด้วยว่าชอบกินชาเขียวถูกใจหมดเลยถูกใจหมดเลย
หมดเลยหมดเลยเย่
ตบมือตบมือตบมือ
ลองชิมเลยตั้งแต่ของคาว
ได้เลย นี่ร้านอะไรนะร้านแซว
แซว
แซวโอ้ไปเลยบะหมี่
ไม่หอมอะ
หอมเนาะ นี่ ไป อร่อย เหมือนต้มยำเขาแบบครบรสมากอ่ะเดี๋ยวจะลองชิมลูกชิ้นกุ้งแล้วเส้นบะหมี่แบบดีอ่ะ
อ่า อืม
ชื่อร้านอะไรนะแซวเขาจะจำไว้
แซว เกลียดทำท่าอย่างนี้เขาหิว
ลูกชิ้นกุ้งอร่อยมาก
ลองหมูสับก้อนมั่งอะหมูสับก้อน
ขอว่า นี่
อืม
ถูกใจถูกใจ ทำไมเก่งอ่ะ เก่งมากเลยอ่ะ ถูกใจเลยรู้ด้วยว่าชอบกินบะหมี่
น้ำซุปน้ำซุปเดี๋ยวเพื่อนคอแห้งน้ำซุป
ได้เลยได้เลย โอ้โหกระดู
นี่ให้ดูเลยว่าแบบ น้ำหลบไปก่อนน้ำหลบไปก่อนเลย
ถูกใจใบโจอ่ะโอ้โห
ความน่ารักคือมีกากหมูในนี้ด้วย
อือหือ อือหือ
แล้ว
ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ มันมีความแบบหวานหอมของแบบหมูสับอ่ะ
อืม หิวหิวจริง
สงสาร โอ้ยดีดีดีเอ้ยอันนี้
มันดีจริงๆร้านนี้เป็นเจ้าดังแห่งทองหล่อเลย
ร้านนี้ดีจริงๆ
จริงๆเขามีหลายเมนูด้วยใครอยากกินแบบไหนก็สั่งได้แต่ว่าแบบเนี้ยแหละพิเศษสุดแล้ว
จริง
มาของหวานบ้าง
ว้าว
นี
คาเฟ่ร้านนี้คือกินบ่อยมาก
่ ร้านเนี้ยมันต้องทำเวลาด้วยนะบอกเลยถ้าไปไม่ตรงเวลาก็คือไม่มีเข้าไปกี่รอบคือไม่ได้กินคอฟเฟอร์เลย
นี่ มันมีหลายอย่างด้วยนะแบบ plain แบบนู่นีนี่นั่น
อืม ใช่มีครัวซองก็ม
ไม่ต้องพูดเยอะ
อืม
ร้านนี้คือไม่ต้องพูดเยอะ จริงๆแล้วเหมือนเขาเป็นร้านที่แบบว่าสอนทำเบเกอรี่ป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
มันเขาก็มาเปิดเป็นคาเฟ่อร่อยหมดเลยทั้งกาแฟทั้งเครื่องดื่มหรือว่าแบบขนมอะไรเงี้ยเค้กก็ได้มาก10 10 10 10ขอเครื่องดื่มหน่อยดีกว่า
อ่า
รู้สึกแบบ <coughs> คอแห้ง
คนก่อนด้วยนะ
ได้เลย นี่มาเลยค่ะ เขียวขจี เขียวเหนียวซับ
ร้านนี้ไม่มีพลาด
ไม่มีพลาดยกนิ้วให้เลย เอาจริงใครที่ชอบกินชาเขียวนะร้านนี้เลย ร้านนี้เลย แต่ว่าต้องเป็นคนที่กินระดับความเข้มข้นหน่อยนะเพราะว่าถ้าสมมติชอบกินนมนมนะอาจจะยังไม่ถูกใจ
ใช่ แต่อันนี้มันนวลนะมันนวลแล้วมันหอม
ใช่อันนี้มันนวลแต่ว่ามันค่อนข้างมีความเข้ม
อืม
กลางคืนแบบตีหนึ่งตีสองน่าจะอยู่อย่างนี้
ตื่นอยู่ตื่นอยู่
วันนี้ไปทำไมนอนไม่หลับ อ๋อ กินชาเขียว นี่เลย
มาอันสุดท้ายโมจิโมจ
โมิจิน้องอุ่งของเรา แล้วคือทุกครั้งที่จะกินน้องก็คือน้องมีความน่ารักเกินกว่าที่จะเขมือบหน้าน้องลงไปทุกครั้ง แต่ไม่เป็นไร เราก็กินน้องเขาทุกครั้งไปอันนี้น่าจะถั่วแดง
กินได้ อืม
ดู อ่ะ ของเขาไปแล้วเพื่อนบอกว่าเพื่อนหิวใช่ไหม
ใช่หิวมาก
เขาว่ามีของเขาเหมือนกัน
จัดมาเลยจ้า
เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้ให้เท่าไหร่อ่ะ
100นะ
เก็บไว้ก่อนค่ะ
ไม่เก็บเลย100
อ่ะ100 100 ก็ได้ 100 เขารอดูของแกบ้าง
ให้เลยถูกต้อง สำเนาถูกต้อง
ได้เลยเดี๋ยวเขารอดูของแก
ของเขาต้อง200นะ อย่าน้อยหน้า
มันเต็มร้อยมันเต็มร้อย
โอเคโอเคโอเค ทาดานี่เห็นเพื่อนแบบว่าชอบของหวานแบบเป็นสายหวานอะไรเงี้ยเพื่อนจะแบบไม่ค่อยกินข้าวเป็นมื้อๆจะชอบกินขนม
เหมือนโดนด่า
ไม่เหมือนเทปที่แล้วเราเก็บข้อมูลมาไงที่เธอบอกว่าเธอจะแบบว่าไม่ค่อยแบบว่ากินแบบกินข้าวอะไรเงี้ยชอบกินขนมอะไรอย่างงี้นี่วันนี้ก็เลยสั่งมาให้นะคะอย่างอันนี้นะเป็นร้านเอแคร์เจ้าดังชื่อร้านว่าบอนนี่นะคะซึ่งตอนนี้เขาก็แบบมีหน้าร้านแล้วคือเขาดังในโซเชียลมากเธอเคยเห็นไหม
อ่า กินจุกจิกกินจุกจิก อืม เคยเห็นร้านเนี้ยเคยแบบว่าเอ้ยอยากไปกินแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสไป
ใช่ตอนนี้เขามีหน้าร้านแล้วเป็นคาเฟ่น่ารักมากอยู่ตรงพหลโยธินนะคะวันนี้ก็สั่งเป็นเอแคร์มาให้พลอยเพราะว่าพลอยเคยทำเอแคร์ให้กิน
ไม่
น่ารักมาก it's so cute นะบอนนี่คาเฟ่นะคะแล้วก็นี่เลยเห็นพลอยเป็นคนชอบกินแป้งชอบกินขนมอะไรเงี้ยก็เป็นโดนัทนะคะจากร้านซูซานครัวซองนะซึ่งก็จะมีแบบเลมอนมีเบอร์รี่แล้วก็มีเป็นช็อกโกแลตเออร์เกอะไรเงี้ยเห็นเพื่อนแบบชอบกินชานมไข่มุกด้วยอยากจะบอกว่าน้อยแต่มากแต่ราคาเนี่ย
อ่า อ่า อืม
ผมอะ
อืม
นะแต่ว่าเรียบหรูนะเรียบหรูอะอยากทานอะไรก่อนให้เลือกเลย
ได้เลย เอาน้ำก่อนละกัน
ไปเลย นี่มีน้ำแข็งมาให้เรียบร้อย
อุ๊ยเป็นชาแบบชาไต้หวัน
ช่วงนี้ไต้หวันยังไม่ได้ไปก็
กินชาไปก่อน
กินชาที่ไทยไปก่อนวิแต่สีมีความแบบละมุนตุ้น หอมนะนี่
อุ๊ย หวานน้อยไม่ได้หวานมากเอ้ยเออมีความหอมชามาก
แต่กลิ่นดีมากเลยอะ
เอออันนี้ก็โอเคนะมันหอมชาแล้วแบบว่าไม่ได้หวานมาก กินมันเพลินอันเนี้ย
กินเพลินๆกินเพลิน
เพราะว่าต้องลองชิมขนมไหนเอแคร์บ้าง
ว้าวว้าวว้าวเลย
เฮ้ยเขามาแบบน่ารักนะเป็นลูกกลมๆเล็กๆอุ๊ยแต่รู้เลยว่าไส้แน่นมากอะ อืมอืม อืม
ดีใช่ไหม
ไส้แน่นมาก ไส้แน่นแป้งบางแล้วแบบหอมกลิ่นนมนมอ่ะกลิ่นนมนมวานิลลาอร่อยมากเลยอ่ะ
แล้วครีมเขาแบบค่อนข้างแบบนวลนุ่มเด้งแล้ว
หอมมาก
แบบว่าไม่ได้หวานบาดคอแล้วแป้งดีมาก
กินกับชานมคือแบบเข้ากันสุด
มาที่ซูซานครัวซองก่อน
ๆแลกกันแลกกัน
หน้าตาน้องคือ top form นะ
สวยทุกอันเลย
สวยทุกอันให้ทายอันไหนแพงสุด
อันนี้แพงสุดเพราะว่าเป็นผลไม้
เก่งมาก เป็นแบบเบอร์รี่
อืมลองชิมทีละอันก่อนแล้วกัน
นะ มาในรูปแบบของโดนัท โต๊ะเราจนอีกแล้ว ออฟฟิศช่วยเปลี่ยนโต๊ะให้เราหน่อย
อุ้ยมี crumble ด้วยอ่ะ
จานก็จนอีกแล้ว
จานตลก โอ้
โอ้มีไส้ด้วย
โอ้ ขอข้างบนก่อนนั้น
ได้น่าจะกรอบนะข้างบน
อืมนี่กินแบบเลมอนแต่ว่าตัวครีมเขาจะมีความติดเค็มๆนิดๆไม่ได้หวานแบบบาดคออุ้ยมีความเปรี้ยวๆด้วย
แกต้องกิน crumble เขาอะให้มาแบบจุใจมากปกติร้านอื่นจะให้แบบกระปิดกระปอย
อืม
ร้านนี้ก็ให้มาเป็นก้อน
มันเป็นกลิ่นโดนัทที่แบบ texture ของครัวซอง
มีความแบบ
ได้สอง layer
เหมือนข้างนอกจะเป็นแป้งแบบครัวซองแต่ข้างในมันจะเป็นแป้งขนมปังเหมือนโดนัทอะ
อืม crumble อร่อยมาก
crumble อร่อยมาก
ขอเป็นแป้งอีกคำ
เห็นไหมเพื่อนชอบแป้ง เป็นชอบแป้งอันนี้เป็นแบบ number one
เฮ้ยอร่อย
ซูซานครัวซอง
ไม่รู้จะลองอันไหนแล้วอะ
อ่ะลองอีกสักชิ้นน่ะซวกเลอะซวกเพื่อนชอบ
สตรอเบอรี่ลูกเบลเลอร์โหอันนี้เสียดายอะ
สตรอเบอรี่ ทำไมอ่ะ
ไม่กล้ากินมันสวย
มันแพงนะกินเถอะ <laughs> กินเถอะ
ขอชิมสตรอเบอรี่ก่อน
เอาเลย
ลูกใหญ่มาก
ใหญ่มากว้าว ภาวนาให้มันไม่เปรี้ยว วันหลังไม่ต้องซื้อนะแป้งเปอร์ซื้อสตรอเบอรี่ให้กล่องนึง
มีความกรอบอมหวานอมเปรี้ยวเฮ้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่คาดหวังแล้วนะ reaction ขนาดนี้นี่คาดหวังแล้วนะ
มีไส้หรือเปล่านะ
อันนี้จะเป็นแบบ Earl Grey เป็นแบบช็อกโกแลต Earl Grey
วิมีไส้นี่มีไส้เป็นช็อกโกแลต
แล้วข้างบนน่าจะเป็นครีมแบบ Earl Grey
อันนี้เหมาะสำหรับแบบคนที่ชอบหวานนิดๆมีความเป็นช็อกโกแลตหน่อยๆ
เพราะนี่เหมือนข้างบนเขาราดคาราเมลมาด้วย
แต่อันนี้จะมีความหวานๆแบบติดขม
dark choc หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ แต่ถ้าใดๆอ่ะเราจะชอบกินแบบเปรี้ยวๆจะต้องเป็นอันนี้
อ่ะก็ใครที่อยากกินแบบขนมทานเล่นว่างๆแล้วอยากแบบชอบเป็นผลไม้อะไรอย่างเงี้ยร้านนี้ก็คือแบบตอบโจทย์นะแบบติดเปรี้ยวนิดๆจะได้แบบตัดเลี่ยนได้ดีเพิ่มความสดชื่นระหว่างวันอะไรเงี้ย
ใช่เนี่ยกินหมดแล้วไม่ต้องกินข้าว
หรือว่าใครอยากกินขนมเล่นๆแบบว่ากรุบๆหวานๆอะไรเงี้ยก็บอนนี่ได้
ใช่เฮ้ยทุกคนแนะนำว่าให้ลอง
จริง
มัน work มากกินพร้อมน้ำด้วย
ถ้า flashback กลับไปแล้วสั่งอันนี้ชิ้นเดียวเราสั่งไอ้กล่องใหญ่
โอ้
เท่าไหร่
เต็มร้อยก็ให้100
ว้าวอวยกันได้อยู่สองคนว้าว
เขาไม่อวยแกก็ไม่มีใครอวยแล้วนะ
จริงมีกันอยู่สองหน่อนะคะทุกคน ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการให้แบบว่าอาหารเป็นของขวัญหรือเป็นขนมเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยในวันที่ไม่ได้เจอกันนานๆมันก็ทำให้เรารู้สึกดีได้นะเหมือนรู้ว่าอีกคนยังใส่ใจเรายังจำได้ว่าแบบเราชอบอะไร
เวลาใครไปเจอเพื่อนอะไรเงี้ยก็ซื้อของฝากเล็กๆน้อยๆไปให้เพื่อนก็ได้กระชับความสัมพันธ์กันเลยแบบ
ใช่ถูกต้องค่ะ วันนี้ก็คือปริ่มมากของโปรดของเขาทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นชาเขียวเป็นแบบโมจิเป็นอะไรใดๆคือชอบมาก
ใช่ของเขาก็จะเป็นของหวานแบบเอ้ยหวานชื่นใจ ก็ถือว่าโอเคเลยนะก็อย่างเงี้ยเซอร์ไพรส์กันไปเรื่อย
ๆอยู่กันไปค่ะอยู่กันไปเรื่อยๆค่ะ
จนผมเปลี่ยนสี
จนผมเริ่มเปลี่ยนสีทุกวันนี้ก็เริ่มแล้วนะถ้าผมเริ่มแฝงๆไม่ต้องตกใจอะยังไงนะคะก็ฝากทุกคนเข้าไปดูคลิปดีๆนะคะจากแคมเปญสื่อรักด้วยรสอูมามินะคะจากอายิโนโมโตะด้วยนะคะซึ่งในแคมเปญนี้นะคะมีทั้งหมด3เรื่องราวสุดน่าประทับใจเลยทีเดียวนะคะ
และเจ้าของเรื่องราวทั้ง3คนนะคะจะได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมพิเศษกับกูรูด้านความสัมพันธ์ด้วยนั่นก็คือคุณเอสุพิชชาสอนดำริ
อย่า และเซอร์ไพรส์คนที่เรารักนะคะ ผ่านอาหารรสชาติอูมามินะคะ ที่คิดค้นเมนูร่วมกับสุดยอดเชฟระดับประเทศกูรูด้านรสอูมามิ นั่นก็คือ
คือ
เชฟอาร์ตสุภมงคลสุพิพัฒน์นั่นเองค่ะ ว้าว
และแคมเปญนี้นะคะอายิโนะโมะโต๊ะเนี่ยเขาจัดขึ้นเพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีช่วงเวลาพิเศษโดยใช้อาหารเนี่ยเป็นตัวแทนส่งต่อความรู้สึกความประทับใจโดยผ่านอาหารจานโปรดนั่นเอ
ว้าวอ่ะก็ฝากแคมเปญดีๆไว้ด้วยนะคะ
ง
ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ